อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำเอ่อโรงเรือนนะครับสำหรับที่จะเลี้ยง เอ่อต้นไม้ของเรานะครับ เราจะมาทำกันในรูปแบบที่ ง่ายๆ ใช้งบไม่เยอะนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับ แบบผมผมเองก็มือใหม่นะครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมกัน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อต้นไม้ที่ผมเพิ่งได้รับมานะครับ จากพี่เบนซ์อินดี้คาเมล่าแมนนะครับ สวนอยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะใช้อะไรในการทำโรงเรือน ก็ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการทำโรงเรือนนะครับ ผมจะใช้ท่อ พี วี ซี แบบนี้ ทำ นะครับ แล้วก็จะมีปูน มีดิน มีทรายนะครับ เราจะทำแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปว่าผมใช้ท่อเอ่อไซส์ไหนนะครับ ในการทำเป็นฐานแล้วก็ใช้ไซส์ไหนในการทำเป็นโครงโรงเรือนด้านบนเนาะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่กัน นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ผมจะจะทำ เอ่อโรงเรือนนะครับ สังเกตว่าหญ้ารกมากนะฮะดินน่าจะดีนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำพื้นที่ตรงเนี้ย เป็นอ่าโรงเรือนนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแปลงนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ผู้ช่วยเรามานะครับ นี่เลยฮะ คุณแม่ผมเองนะครับ ช่วยกันทำนะครับ เดี๋ยวมาปรับพื้นที่กันก่อน
อ่าครับในส่วนของพื้นที่ที่เราจะเคลียร์ตรงนี้นะครับผมจะใช้วิธีการถอนเอานะครับถอนหญ้าขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเราถากเนี่ย มันจะทำให้ดินเนี่ยขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ หญ้าที่เป็นตอเนี่ยมันก็จะทำให้หญ้าเนี่ยขึ้นได้เร็วขึ้นดังนั้นเราจะใช้วิธีการถอนแล้วสลัดดินออกนะครับ หลังจากนั้น นะครับเราก็มาเคลียร์หอบหญ้าออกจากพื้นที่ที่เราจะใช้งานนะครับ ก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับหญ้าพวกนี้เราก็สามารถ เอาไปกองรวมกันไว้นะครับรอหญ้าแห้งนะฮะเราก็สามารถนำมาปกคลุมหน้าดินเพื่อควบคุมความชื้นได้นะครับ เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เราก็จะได้พื้นที่ว่างแบบนี้นะฮะสำหรับทำโรงเรือนของเรานะครับ ในส่วนของโรงเรือนนะฮะผมจะทำทางด้านนู้นนะครับ เป็นแนวยาวออกไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเราตรงนี้จะทำเป็นแปลงนะครับสำหรับเลี้ยงไม้ที่สามารถออกแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ เรามารอติดตามใน อี พี ที่สองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ